ฟังนะทุกคน พวกแกมันเป็นขอทานมาตั้งแต่กำเนิด พวกแกและไม่เคยเห็นงานอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้มาก่อน และวันนี้เราจะจัดการประมูลของของคนใช้ของเรา เริ่มการประมูลได้เลย มาเอาของกลับบ้านไปในราคาที่ถูกกว่าเดิม เอาละตามสบายเลย นี่ตัวอย่างแรก นี่คือเตียงเด็ก ใครบ้างที่อยากจะนอนเตียงเด็กและฟังเสียงกล่อมของแม่ เอาละลูกใคร อยากจะได้เตียงอันนี้บ้างฮะบอกมาว่าจะเริ่มประมูลเท่าไหร่บอกมาได้เลยเท่าไหร่ดิ
ยี่สิบ
อะไรนะ ยี่สิบเหรอ กล้าพูดออกมาได้ไงว่ายี่สิบอะฮะพูดมาได้ยังไงกัน นี่งานประมูลนะ
แต่มันขาดแล้ว
พูดว่ายังไงนะ มันขาดอย่างนั้นเหรอ เตียงนี่มันมีความทรงจำติดมามากมายเลยนะพูดมาได้ยังไง เตียงที่คนเป็นแม่เก็บเอาไว้ตั้งนานเพื่อความทรงจำ เรากับของเจ้าหญิงแบบนี้อย่ามาพูดดูถูกนะ ก็ได้เอาไปเลยเอาไป ฉันให้นะจะได้รู้ค่า
ว้าว
แม่เก็บเตียงนั้นเอาไว้ตั้งนานนะพี่ ฉันไม่เคยเห็นของของเราโดนประมูลแบบนี้มาก่อนเลย
ดีนะที่แม่ไม่อยู่นะ ไม่งั้นแม่ก็คงจะต้องเสียใจมากๆ
เอานี่ดูนี่สิเพื่อนๆตุ๊กตาแสนน่ารักของคนใช้ของเราบอกมาว่าจะประมูลเท่าไหร่ดีฮะ ตุ๊กตาตัวนี้
เดี๋ยวก่อน นี่มันเรื่องอะไรกันนะ พวกเธอทำอะไรกันเหรอ ฉันก็กำลังขายของของขอทานให้กับขอทานยังไงล่ะ ฉันไม่มีที่ว่างให้กับขยะพวกนี้ในบ้านฉันหรอกนะ อย่าทำแบบนี้เลยนะสุมิตรา ความทรงจำของลูกๆฉันมันอยู่ในของพวกนั้นน่ะ อย่าขายมันเลยนะ อะไรกันน่ะยายแก่นี่จะรำลึกความหลังอีกครั้งแค่ไหนกันฮะ นี่ฟังนะฟังให้ดี เธอน่ะเป็นคนใช้ที่นี่แล้วจะเก็บของพวกนี้ไปมันก็เท่านั้นนั่นแหละ อีกไม่นานบ้านหลังนี้ก็จะเป็นของฉันกับราเชษเต็มตัวแล้วเลิกฝันได้แล้วนะ นี่เสื้อผ้าเด็กๆ บอกมาว่าจะประมูลเท่าไหร่
สิบ
สิบครั้งที่หนึ่ง สิบครั้งที่สอง สิบครั้งที่สาม รากู
แม่
กลับมาแล้วเหรอลูก เป็นยังไงบ้าง
แม่ผมสบายดีแล้วนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน นี่มันอะไรกัน แล้วนี่ทุกคนใส่ชุดอะไรกันอยู่ แม่นี่มันอะไรกัน
เออคือคือไม่มีอะไรหรอกรากู คือแม่ก็สบายดี อ้าวคุณหนูคะคุณหนูสบายดีไหม แล้วสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
แม่คะหนูสบายดี นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่คะ
เออคือคือว่าเออ ทุกอย่างปกติดีคุณหนู เออทุกคนเข้าไปข้างในก่อนนะเหนื่อยกันมาใช่ไหมเข้ามาก่อนนะ
แม่ ผมอยากรู้ว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกัน ทำไม ของของเราถึงถูกเอามาขายแบบนี้แล้วนี่ใครกัน นี่ใคร
โอ้ แสดงว่าไอ้พวกนี้ยังไม่บอกข่าวดีกับเธอเลยสินะใช่ไหม
ข่าวดีอะไร
ก็เธอนะ ไปที่มุมไบไปทำหน้าที่ของลูกชาย ฉันก็เลยทำหน้าที่ของฉันที่นี่ยังไงล่ะ ฉันไล่ตระกูลซิฮารีออกจากบ้าน และให้ไปนอนข้างถนนแบบนั้นไงล่ะ ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของบ้านแล้วนะ ฉันเป็นหัวหน้าคนใหม่ และทุกคนก็คือ คนใช้ของฉัน
พูดไร้สาระอะไร
ไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอ งั้นก็ถามพ่อแม่เธอเลย บอกไปเลยสิว่าใครคือหัวหน้าจริงๆ
สุมิตราจะพูดอะไรนะ เออแล้วทุกคนจะเงียบไปทำไมล่ะคะ พ่อคะนี่มันเกิดอะไรขึ้น พ่อคะบอกมานะว่านี่มันอะไรกันนะ บอกหนูมาสิคะ
จะให้บอกอะไรอีกล่ะ ก็เขานั่นแหละที่โอนบ้านให้กับฉันแล้วนะ ใช่ไหม
นี่พ่อ นี่มันอะไรกัน บอกมาว่ามันไม่จริง นี่มันอะไรกัน บอกมาสิพ่อ บอกมาว่านี่มันเรื่องอะไร
รู้ความจริงแล้วสินะ สิทธิ์ของฉันมันอยู่ในของทุกๆชิ้น ฉันจะขายหรือว่าทิ้ง มันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน ฉันมีสิทธิ์ ราเชษ เอาของพวกนี้ไปแจกขอทานให้หมดเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ให้ไปฟรีๆเลยก็ดีนะ